เปิดประสบการณ์ใหม่ในการค้นหาจิตวิญญาณ คุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าจากความเครียดและความทุกข์กังวล หรือความต้องการหาหนทางในการค้นหาตัวตนที่หลุดหายไปหรือไม่ ให้เราช่วยคุณในสิ่งนั้น ในคอร์ส PEELING THE SOUL เราจะเปิดประตูสู่จิตวิญญาณ โดยใช้ Crystal Vibration Healing ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก เทคนิคนี้จะช่วยให้คุณสามารถปล่อยวางและผ่อนคลายจากความวิตกกังวล พร้อมทั้งช่วยให้คุณค้นพบจิตวิญญาณที่หล่นหายไปได้ด้วยตนเอง สิ่งที่คุณจะได้เรียนรู้เข้าใจหลักการทำงานของ Crystal Bowl เพื่อปรับจูน Vibration ที่สั่นสะเทือนไปถึงเปลือกแห่งความมืดของจิตใจให้เห็นแสงสว่าง เพื่อการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ ลงทะเบียนตอนนี้เพื่อทำให้ตัวเองมีความสุข มาร่วมค้นพบเส้นทางใหม่ในชีวิตของคุณไปกับเรา และให้ความสงบสุขเริ่มจากคุณ